สวัสดีค่ะ น้องๆชาว InterPass พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ IELTS แต่ว่าเป็นหัวข้อ Writing Task ทู นั่นเองค่ะนะวันนี้หยิบยกข้อสอบจริงมาให้น้องๆเลยนะคะ ในช่วงของต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ต้นเดือนเมษายนนะคะ ก็น้องๆจะได้ใช้เวลาในช่วงที่เรานะไม่ได้ไปไหนนะในช่วงที่เราอยู่บ้านนะคะให้เป็นประโยชน์เนาะก็เรามาดูข้อสอบจริงจากเมืองนอกกันเลยดีกว่าค่ะนะน้องๆคะวันนี้ค่ะนะเรามาพูดกันถึงเรื่องของ Task ทู นะคะ ซึ่งก็เป็น essay หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันยากมากเลยนะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็มี pattern ของมันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติน้องๆลองเขียนตาม pattern ดูเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากมากนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าข้อสอบจริงๆเขาออกว่าอะไรในเดือนเมษายนนะ เรามาดูกฎกติกามารยาทของการ เขียนกันดีกว่าว่าเราจะต้องเขียนนะให้มีเรื่องราวเนื้อหาที่ cover ส่วนไหนกันบ้างนะคะ เอาเริ่มต้นก่อนเลยค่ะนะ rubric ที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ task response นะคะถ้าแปลตรงตัวก็คือการโต้ตอบนะในโจทย์ที่เขาให้มาอ่ะพูดง่ายๆก็คือนะในภาพรวมเนี่ยเราจะต้องตอบอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่า หนึ่ง ถ้าเราอยากได้คะแนนดีนะ ให้บอกว่าให้เรา pay attention to all issues in the question นะก็คืออะไร ก็คือตอบคำถามให้หมดทุกคำถามนั่นเองนะคะอย่าเหลือไว้นะคะอย่าเหลือไว้ all issues นะคะตอบให้ครบทุกคำถาม นะเอาอันที่สองค่ะอันที่สองนะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า นะ write about the issues not the general topic นะก็คือต้องตอบให้ทำไม ตอบให้ตรงนะคะอย่าแบบไปพูดเรื่องอื่นเนาะนะคะ write about the issues นะแล้วก็อย่าพูดแบบ general เกินไปนะสามค่ะ answer the question with relevant main point นะก็คือเวลาเขียนเนี่ยนะน้องๆทราบอยู่แล้วเราจะมี main point นะคะแล้วก็มี supporting argument ก็คือให้ให้ตอบให้มันตรงนั่นเอง นะ don't go off topic นะก็คืออย่าออกนอกเรื่อง go off นอกเรื่อง นะแล้วก็ write over two hundred fifty words นะก็คือเขียนให้เกิน สองร้อยห้าสิบ คำทีนี้ bullet point สุดท้ายเนี่ยนะต้องต้องต้องระวังนะคือเกินแต่อย่าไปเกินมากนะเพราะว่าถ้าเกินมากเนี่ยมันจะไปกินของ task หนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาซ้อมอยู่บ้านก็จับเวลาให้ดีแล้วกันนะเวลาเกินอาจจะเกินมานิดหน่อยสัก สองร้อยเจ็ดสิบ คำอย่างนี้ถือว่าโอเค สามร้อย คำใครเขียนเร็วๆซ้อมมาบ่อยๆ ก็คือเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อ่ะนะแต่อย่าลืมว่าถ้าเขียนเยอะนะถ้าเราเป็น beginner นะเขียนเยอะก็ผิดเยอะนะ นะคะ อ่ะโอเคถัดมานะกฎที่สองก็คือเรื่องของ coherence and cohesion ก็คือนะการเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันของ essay ของเรานะปกติเวลาเราเขียน essay เนี่ยเราก็จะไปอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า paragraph นะ have either four or five paragraphs นะ but not more or less นะทีนี้พูดพูดสั้นๆก็คือทำไมถึง อย่าเขียนเยอะนะกว่า สี่ห้า paragraph เขียนเจ็ด paragraph ได้ไหมนะคือ word เขาเนี่ยเขาให้มาที่ สองร้อยห้าสิบ คำใช่ป่ะถ้าเรา สองร้อยห้าสิบ มาหารห้า paragraph ก็จะได้ประมาณ paragraph ละ ห้าสิบ คำพอดีพอดีนะแต่ถ้าเราเขียนเจ็ด paragraph เนี่ยเราเอา สองร้อยห้าสิบ มาหารเจ็ดเนี่ย paragraph นึงมันจะสั้นมากๆนะดังนั้นเนี่ยก็ไม่ดีเนาะ นะ less less มันจะไม่ได้หัวข้อครบถ้วนนะ อย่างเช่นนะหัวข้อเราอาจจะแบบมีการให้เหตุผลนะหนึ่ง paragraph ให้เหตุผล หนึ่ง อย่าง ถ้าเรามีแค่สอง paragraph อย่างเงี้ยมันก็ให้เหตุผลไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้แบ่งรายละเอียดมากพอเนาะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะเขียนเวลาอยู่ในห้องสอบเอาไม่ สี่ ก็ ห้าแล้วกันแล้วแต่นะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะเขาบอกว่า สี่ถึงห้า ทีนี้มาดูในอย่างที่ สอง อย่างย่อยมั่ง แล้วเขาบอกว่าในหนึ่ง paragraph เนี่ยในหนึ่ง body paragraph คือให้มีแค่ topic sentence เดียว คือให้หนึ่ง main idea ก็พอนะสมมติว่าเราชอบกินราดหน้าทำไมชอบกินราดหน้า paragraph ที่ หนึ่ง พูดถึงรสชาติอ่า paragraph ที่ สอง พูดถึงราคาอย่างเงี้ยเนาะห้าม paragraph ที่ หนึ่ง พูดถึงรสชาติและราคาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าอ่านแล้วมันงง สาม ค่ะ organize your ideas logically นะคะก็คือให้เรียงแบบอ่านแล้วมีตรรกะนะ logically นะก็คืออย่าวนไปวนมานะคะเดี๋ยวพูดให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้มั่งเรื่องนั้นมั่งแล้วกลับมาอ่ะเรื่องนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็พูดให้มันจบไปก่อนทีเดียวนะแล้วค่อยขึ้นเรื่องใหม่ สี่ค่ะ use a range of linking words นะ linking words ก็คือ transition words นั่นเองนะ อย่างเช่นสมมติว่าเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมต่อกัน paragraph ที่ หนึ่ง กับ paragraph ที่ สอง เป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เราจะใช้คำว่า furthermore เป็นเรื่องที่ตรงข้ามกันเราจะใช้คำว่า on the other hand ประมาณนี้เนาะก็ใช้นะหลาย ๆ อันนิดนึงนะคะ avoid errors in linking words นะก็อย่าใช้ผิดเนาะถ้าคำทำตามกันก็ต้องใช้แบบตามกัน ตรงข้ามกันต้องใช้แบบตรงข้ามกันนี้เป็นต้นนะเอ้านะถัดมาค่ะนะกฎที่ สาม คือ lexical resource ก็คือคำศัพท์นะแน่นอนคำศัพท์นะก็คือถ้าเกิดเป็นคำศัพท์ที่นะหลากหลายอ่านะก็จะดีมากเลยเขาจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยมี bank นะ of คำศัพท์เยอะนะคะเป็น vocabulary bank มาดูซิว่าถ้าอยากได้คะแนนนี้ต้องทำยังไงบ้างอ่ะอย่างแรกเลยค่ะเขาบอกว่าให้เรา pay attention to collocation นะทีนี้ collocation คืออะไรน้องๆหลายคนบอกอะไรคือ collocation อ่ะคุ้นๆไหมคำว่า co แปลว่าร่วมนะนะ location แปลว่าสถานที่ฉะนั้น collocation ก็คือคำที่ใช้ร่วมกันอ่ะนะฮะคำที่ใช้ร่วมกันนะจริงๆคำว่า collocation เนี่ยนะถ้าพูดแบบเด็กๆเลยก็อย่างเช่นสมมติ เวลาเรียนเรียนก็จะนึกถึงคำว่า make หรือ do อย่างนะ make หรือ do เวลาเราใช้แบบทำการบ้าน เราจะไม่ได้ใช้คำว่า make homework ใช่ไหมเราใช้คำว่า do นะ do my homework อ่านะถ้าเราบอกเราจะจัดเตียงเราบอกนะ make my bed นะไม่บอก do my bed นะคะเวลาล้างจาน do the dishes อย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็คือ collocation ประเภทหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราพูดถึง collocation ในการเขียนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าละเอียดกว่านั้นหรือว่ายากกว่านั้นหน่อยหนึ่งอะสมมติยกตัวอย่างพี่ยกตัวอย่างเช่นคำว่า progress progress ที่แปลว่าความก้าวหน้าถูกไหมก้าวหน้านะเวลาเราทำอะไรก้าวหน้าเราบอก make progress ถูกป่ะ make progress อย่างเงี้ยเป็น collocation ที่ใช้ร่วมกัน นะคะถ้าเราเป็น adverb ที่จะใช้คำว่า progress adverb นะเราอาจจะใช้คำว่าอะไร you are สมมตินะ you are progressing นะโอ้คุณนี่มีความก้าวหน้า ก้าวหน้ามากเลยใช้คำว่าอะไร smoothly อ่าแบบก้าวหน้าแบบ smooth smooth อะไรเงี้ยนะนะ nicely นะคะ well อะไรประมาณนี้นะก็เป็น adverb ที่ใช้ นะคะอ่ะมีอะไรอีกนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ make progress นะคะเราก็จะตรงข้ามกันกับ fail to progress นี่คือไม่ไม่ก้าวหน้าละ fail to progress นะนี่ก็คือการใช้ collocation นะเป็นต้นเนาะอ่ะทีนี้มาดู paraphrase เราก็ต้องหัด paraphrase ได้อย่างเช่นโจทย์มานะพูดอย่างหนึ่งอ่ะเราอาจจะใช้คำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะแล้วก็เราไปใส่จะได้เขาจะได้รู้ว่าเรามีการใช้คำศัพท์ได้เยอะพอสมควร Use a range of words นะ appropriate for the topic อ่ะอย่างเช่นนะเอ่ออย่างเช่นสมมติว่าเป็นเรื่องหนังอ่ะอย่างวันนี้เราก็จะคุยเรื่องหนังกันเนาะนะคะเราก็จะต้องใช้คำศัพท์ที่มันแบบเข้ากับเรื่องนะอย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า อย่างสมมุติเราบอกว่าพี่คะหนูอยากจะใช้คำว่างี้ uh, it is generally accepted that สมมตินะ generally accepted that พี่คะคำว่า generally เนี่ยหนูคิดว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะหนูจะเขียนเรื่องของภาพยนตร์เขาถามเรื่องภาพยนตร์มาคำว่า generally เนี่ยหนูจะได้คะแนนเยอะไหมนะได้คะแนนโอเคแต่ไม่เยอะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของธีมที่จะเขียนในวันนั้นเนึกออกปะนะประมาณนั้นนะพี่คะ it is dangerous นะหนูจะเปลี่ยนคำว่า dangerous เป็นคำว่า harmful เงี้ยได้ไหมนะก็ดีแต่ว่าแบบมันไม่ได้เป็นคำที่อยู่ในธีมของวันนั้นนะก็อันนี้ก็ได้คะแนนลดหลั่นลงไปเนาะเพราะฉะนั้นต้องหาคำที่เป็นเข้าธีมมาเขียนด้วย ตัวสะกดค่ะ spelling นะคะก็ห้ามมี typo error นี่ทุกคนทราบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แปลว่าจะต้องมีเวลาที่จะมาทบทวนด้วยเนาะถัดมาค่ะ avoid informal language นะคะก็คำไหนที่มัน informal นะ เอาตัวที่น้องๆเนี่ยแบบอาจจะแบบชอบเขียนกันบ่อยๆเลย informal เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ตัวย่ออย่างเช่น can't อย่างเงี้ยคือถือว่า informal นะนะก็ให้น้องเขียนแบบตัวเต็มๆเลย cannot ไปแทนเนาะหรือว่านะอย่างพยายาม minimize นะลดแปลว่าไม่ได้คือแปลว่าใช้ได้ แต่อย่าไปใช้เยอะลดการใช้ I my we นะคะหรือว่าเวลาให้ตัวอย่างอ่ะก็ไม่ต้องแบบไปลงรายละเอียดอย่างเช่น in my country Thailand นะคืออย่าอย่าให้ตัวอย่างที่มันเป็นดู personal มาก คือเขียนแบบกว้างๆนะเวลาให้ตัวอย่างนะ ถัดมาค่ะกฎข้อที่ สี่ ก็คือเรื่องของ grammar นะก็จะเหมือนกับ speaking เลยก็คือเราจะต้องมี range ในการใช้ grammar แล้วก็ใช้ถูกต้องนะคำว่า range คืออะไร อย่างเช่นการใช้ tense นะการใช้ if clause การใช้ passive voice นะใครที่เก่งๆ ก็อาจจะใช้ negative inversion อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าต้อง make sure ว่าใช้ให้ถูกต้องด้วย word order นะการเรียงคำต้องถูกต้องนะ sentence structure ประโยคนะความดูความเดียวความรวมความซ้อนนะหัดใช้นะฮะ punctuation เครื่องหมายวรรคตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องหมาย full stop นะที่แปลว่าจบประโยคนะเครื่องหมาย comma นะที่แปลว่าเป็นส่วนขยายนะ พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปทบทวนเนี่ยอย่าให้มันมี run on ให้มันมี fragment นะคะนะใครที่เรียนมาแล้วก็นะแล้วลืมเนี่ยกลับไปทบทวนใน Preinter เนาะวิชา Preinter ก่อนที่เราจะมาเรียน IELTS กัน Avoid errors in grammar นะคะก็พูดรวมๆก็คืออย่าพยายามให้มี grammar ผิดนะเพราะว่าถ้า grammar คือผิดบ้างได้แต่แบบอย่าให้มันผิดบ่อยๆๆๆจนกระทั่งเขารู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เก่ง grammar เนาะอะไรเงี้ยนะคือแต่ถ้าผิดนี่ที่นึงนิดนึงอะไรเงี้ยเออพอได้อันนี้อาจจะรีบเขียนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าผิดเยอะนี่เราอันนี้ไม่ได้รีบเขียนแล้วอันนี้แบบว่าเออผิดเยอะมากเกินอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ระวังเนาะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกัน นะคะมาดูข้อสอบจริงมั่งนะอันนี้ก็คือเป็นข้อสอบของเดือน April ก็คือต้นเดือนที่ผ่านมานี้เลยเพิ่งจะสอบไปนะคะของเมืองนอกนะหยิบยกมานะให้น้องๆดูนะคำถามเนี่ยก็นะใครที่ดูม้วนเทปของ speaking มาแล้วนะคะก็จะรู้เลยว่า speaking ก็ถามเรื่องฟิล์มเหมือนกันนะคะออกออกเสียงว่า film นะ film นะออกเสียงออกเรื่อง film เหมือนกันโอเคค่ะมาอ่านกันดีกว่าค่ะเขาบอกว่า many people believe that film is a less important art than other forms นะคะ such as literature and painting. To what extent do you agree or disagree? ก็คือเขาถามว่าน้องๆคะ art นะคะที่เป็นมีหลายๆประเภทใช่ไหมแต่เขาบอกว่า art ที่เป็นฟิล์มเนี่ยหนังภาพยนตร์เนี่ยมันมีความสำคัญน้อยกว่า art ในประเภทอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น literature ก็คือวรรณกรรมนะแล้วก็ painting ก็คือภาพวาดนะน้องๆเห็นด้วยหรือเปล่านะนะทีนี้เวลาที่เราจะไปทำข้อสอบเนี่ยนะเราก็จะมีเวลาประมาณสัก ห้า นาทีนะในการเขียน outline ถูกป่ะนะสำคัญมากๆเราต้องเขียน outline ก่อนนะทีนี้ outline เริ่มต้นทำไงนะแปลงโจทย์ก่อนนะเหมือนเวลาเราทำโจทย์ปัญหาในข้อสอบเลขอะเราต้องแปลงโจทย์เป็นสมการถูกป่ะอ่ะเหมือนกันแปลงโจทย์เป็นสมการกันนะเขาบอกว่า art form อื่นเช่น literature painting นะมีความสำคัญมากกว่าฟิล์มถามว่าจริงหรือเปล่า อ่า นี่คือแปลโจทย์เป็นสมการกันเลยจ้า นะ เป็นอะสมการเนาะ literature painting สำคัญมากกว่าฟิล์มหรือเปล่า นะ แต่อย่าลืมว่า literature painting เนี่ย เป็นยกตัวอย่างมา นะ ภาพรวมเขาถามว่า other forms of art นะฮะ other forms of art นะ อ่ะ โอเค เราแปลโจทย์เป็นสมการมาแล้วปุ๊บ นะ เริ่มต้นมา นะฮะ หลักๆ นะ เราก็ต้องเขียน สี่ถึงห้า paragraph ถูกปะนะ แน่นอน paragraph ที่หนึ่งนะ มันจะต้องเป็น introduction paragraph สุดท้ายมันต้องเป็น conclusion นะ ตรงกลางเนี่ยเป็นเนื้อหา นะเป็น body paragraph เพื่อจะมาสนับสนุนอ่ะมาดูกันก่อน paragraph ที่หนึ่งนะ paragraph ที่หนึ่งคือ introduction สิ่งที่สำคัญที่สุดใน introduction ก็คือประโยคสุดท้ายคือ thesis statement นะ thesis statement ก็คือประโยคสุดท้ายที่ใช้ตอบคำถาม คือสมมุติว่าเขาถามอย่างเงี้ยเราจะตอบว่าอะไรไอ้อย่างเงี้ยพี่บอกว่าพี่เห็นด้วยไหมพี่ไม่เห็นด้วย พี่บอกเลย disagree ไม่เห็นด้วยนะพี่ว่ามันสำคัญเท่ากันนะพี่บอกว่ามัน equally important นะน้องๆสังเกตว่าเวลาที่เราเขียน outline เรามีเวลาแค่ ห้า นาที เราอาจจะแบบว่าใช้วิธีการเขียนแบบตัวย่อไว้ อี คิว เท่ากับ equal อะไรอย่างเงี้ยนะ IMP เท่ากับ important นะประมาณนี้นะทีนี้เวลาที่สุดท้ายเนี่ย conclusion นะเนี่ยพี่ขอเขียนเป็นสี่ paragraph นะเราก็จะต้องเขียนแบบจริงๆแล้วเนี่ย paragraph แรกกับ paragraph สุดท้ายเนี่ยมันจะมันจะคล้ายกันมากนะบางคนเขาบอกว่ามันคือการ restate thesis ก็คือเอา thesis มาเขียนอีกรอบนึงแต่ใช้คำอื่นนะประมาณนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเรายังไม่ไปสนใจมันนะเรามาดู paragraph ที่สองกันก่อนนะ paragraph ที่สองเนี่ยเราต้องให้เหตุผลแล้วว่าทำไมเราไม่เห็นด้วย เราคิดว่ามันสำคัญเท่ากันนะพี่วางไว้ว่ามันจะต้องมี paragraph หนึ่งที่เป็น body เนี่ยนะพี่ก็จะต้องพูดถึงเรื่องของ art form ในรูปแบบอื่นๆ เช่น literature painting อีกอันนึงพี่ต้องพูดถึงเรื่องของฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็มองไว้เลยอ่ะเริ่มต้นก่อนพี่จะพูดถึง literature and painting ก่อนนะพี่เขียนสั้นเนาะนะพี่บอกว่าที่คนคิดว่ามันสำคัญเนี่ยเป็นเพราะว่าโหมันแบบสมัยก่อนอะนะคือเรายังไม่มีหนังอะเราไม่มีหนังดูนะคนก็แบบเหมือนเสพ entertain ตัวเองได้ด้วยการอ่านนิยายใช่ไหมหรือว่าแบบวาดรูปเข้า museum อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเรื่องแรกเลยเนี่ยที่มันสำคัญก็คือเรื่องของอายุอ่านะคะ important นะอาจจะเป็นเรื่องของนะมันมันเขียนสั้นๆเนาะเขียนให้เราดูตัวเองสั้นๆ exist long อ่านะคะก็คือสมัยก่อนมันยังไม่มีแบบหนังหนึ่งอะไรเงี้ยพอมันยาพอมันแบบเหมือนมีมายาวนานคนก็เลยคิดว่าโอ้มันสำคัญมากๆเลยเนาะนะมันคลาสสิกอะไรประมาณเนี้ยนะคะอ่ะอีกอันนึงเนี่ยพี่คิดว่าที่คนคิดว่าสำคัญ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะอย่างอยู่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีวิชา literature เลยนะ ตอนนี้พี่เรียนม สี่ ที่อเมริกามีวิชา literature เลยอะนะ English literature นะแล้วก็วิชาวาดภาพเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่านะที่คนคิดว่าสำคัญเนี่ยเพราะมันเป็น school subject ด้วย ในโรงเรียนเราไม่มีวิชาหนังเนอะนะวิชาทำหนังอะไรไม่มีเนาะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่ามันสำคัญเพราะอย่างนี้ อันที่สามนะทีนี้พี่ต้องกลับมาพูดถึงเรื่องของฟิล์มมั่งอ่านะส่วนหนังเหรอนะทำไมคนถึงคิดว่าหนังไม่สำคัญล่ะ less important เพราะอะไรนะก็เป็นการแบบเหมือนกับตีโจทย์ด้านบนเลยอะก็คือเพราะว่ามันไม่ได้ exist long นะต้องบอกว่ามัน just emerge นะคะมันเพิ่งมานะหนังมันเพิ่งมานะคะเพราะว่าแบบหนังมันต้องมีวิทยาการหรือว่าพอมันมัน new มันใหม่คนก็รู้สึกไม่สำคัญอ่าประมาณนี้นะ อีกอย่างหนึ่งที่คนไม่คิดว่าไม่สำคัญก็คือพี่คิดว่ามันเป็นแบบพวก bad movies อย่างเงี้ยพวกหนังบางอย่างอะไรเงี้ยอย่างคนดูเรื่องอะไรนะไอ้ที่พวกแบบอย่างอย่าง Iron Man อย่างเงี้ยคนบอก Iron Man นี่คือแบบหนุกไหมหนุกแต่ว่าแบบมันไม่ได้มีคุณค่าเลยอะแบบมันก็สู้กันไปสู้กันมาชงเชงชงเชงมันดูเป็น bad movie แล้วก็ไม่มีคุณค่าทางศิลปะนะเขาก็เลยไม่ได้ consider มันเป็น art อย่างเงี้ยนะคะอ่า bad movies นะฮะอ่ะทีนี้พอ conclusion นะก็คือสรุปคือเราเนี่ยต้องต้อง paraphrase thesis นะน้องเขาถามว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช่ไหมเราอาจจะสรุปเป็น opinion ของเรา เราบอกใน my opinion เนี่ยเราคิดว่านะน้องๆสังเกตนะว่า point ที่เราพูดถึงในเรื่องนี้นะมันมีเรื่องอะไรนะ อย่างตัวนี้เห็นไหมว่าสองตัวนี้มันเป็นเรื่องของเวลาเห็นปะนะเวลา time คือยิ่งนานนะยิ่งสำคัญ แต่เราถ้าเราจะตีบอกว่าเฮ้ยไม่จริงนะก็ต้องบอกว่าอะไร เรื่องของเวลาที่ art form นั้นอ่ะมันมันมันเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับความสำคัญ ไม่ได้แปลว่าเก่าเราต้องสำคัญนึกออกปะแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ย time เนี่ยไม่ใช่ factor อ่า time ไม่ใช่ factor อันแรกนะอันที่สองนะคะ bad movies นะคือ bad movies คือแบบอย่างเช่นหนังทำเงิน อย่างเช่นแบบ Iron Man แต่เราบอกเฮ้ยแต่ว่าหนังมันก็ไม่ได้มีแบบแย่ตลอดนะ หนังดีๆก็มีใช่ไหมหนังดีอย่างที่อย่างถ้าเกิดใครดู speaking เนี่ยพี่พูดถึง Moulin Rouge ถูกป่ะก็เป็นหนังที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย bad movies มันก็มี good movies เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะละครน้ำเน่าก็มีเหมือนกันป่ะ literature นะฮะนิยายน้ำเน่าก็มีป่ะนะเออแล้วก็แบบเอ่อ painting ที่แบบว่าแบบไม่ดีก็มีถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่านะ bad movies เนี่ยนะคือพี่ว่ามัน unfair นะเพราะว่า literature หรือว่า painting หรือว่า art form อื่นๆ มันก็มีแบบแย่เหมือนกัน ถูกป่ะอ่ะประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะทำให้เสร็จภายใน ห้า นาทีนะเขียนคร่าวๆไว้ก่อนนะ ให้ได้ไอเดีย เราจะได้ไม่ out of scope นะทีนี้พี่ลองเอาทั้งหมดอ่ามาเดี๋ยวจะลองมาเขียนดูนะเป็น สี่ paragraph น้องๆ อยู่ที่อยู่บ้านเนี่ยอาจจะ pause ไว้ก่อนก็ได้นะนะแล้วก็แบบประมาณว่าอ่ะเดี๋ยวฉันลองเขียนเรื่องนี้ดูซิว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะมาดูกัน น้องไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนพี่นะนะเอาประมาณว่าเนี่ยพี่เขียนเป็นตัวอย่างให้น้องดูนะไอ้ตรง bullet point เป็นโจทย์นะเราก็จะทิ้งไว้ทุกหน้าอ่ะ introduction ก่อนนะ introduction บอกว่าอะไรนะที่สำคัญบอกเลยนะก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือ thesis statement อ่านี่คือ thesis นะก็คือพูดง่ายๆ ถ้า examiner จะต้องอ่านหนึ่งประโยคเขาจะอ่านประโยคนี้นะ มาดูซิเขาบอกว่าอะไร In my view นะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ อย่าใช้ my เยอะแต่มีบ้างได้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ควรที่จะเขียนที่หนึ่งนะ In my view, movies are not less important than arts in forms of writing or painting, perhaps in different eras นะ ก็คือไม่ได้มีความสำคัญน้อยไปกว่ากันเลย แต่จริงๆเนี่ยอาจจะสำคัญแตกต่างกันอยู่ที่ยุคสมัยอ่ะมาลองดูซินะเขาเขียนว่าอะไรนะเขาบอกว่า the objective of art นะก็คือจุดประสงค์ของการมีศิลปะเนี่ยก็คือนะศิลปะจะต้อง reflect culture and ways of life over time นะศิลปะเนี่ยจะต้องนะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของคนเมื่อเวลาผ่านไปอ่าถูกปะนี่คือศิลปะนะ In the past ในอดีต when technology wasn't much developed นะเมื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันยังไม่ได้มีเยอะมากนัก คนก็ไม่รู้จะทำอะไรก็แต่งนิยายดิ Literature and painting were the two most common ways of art appreciation นะก็มีอยู่ สอง วิธีนี้ก็คือไม่เป็นวรรณกรรมก็เป็นการวาดภาพที่นะพบทั่วไปเลย common หมายว่าพบโดยทั่วไปของ art appreciation ก็คือการที่เราจะนะได้เรียนรู้ซาบซึ้งในเรื่องของศิลปะ อย่างไรก็ตามนะนะมาแล้ว transition words นะ In recent years นะในเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา filmmaking has increasingly influenced people as it is globally widespread นะเมื่อเมื่อกี่ปีผ่านมาก็มีอุตสาหกรรมการทำหนังนะกระจายไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนด้วย Unfortunately นะแต่โชคร้ายเหลือเกิน with some of the movies quality นะแต่ว่าโชคร้ายเหลือเกินหนังบางเรื่องเนี่ยด้วยคุณภาพของมันเนี่ย they are regarded as only a valueless entertainment มันกลายเป็นช่องทางบันเทิงที่ไม่มีค่านะเพราะว่าคุณภาพหนังไม่ดีนะสำหรับฉันเนี่ยนะฉันคิดว่า movie มันไม่ได้มีค่าน้อยไปกว่าฟอร์มอื่นๆเลยนะอ่ะนี่ก็คือเห็นไหมภาพรวมทีนี้น้องสังเกตดูว่าพี่จะมีเขียนอย่างตัวเนี้ยตัวเข้มน้องๆเห็นไหมนี่ก็คือการใช้คำศัพท์ที่ถูกต้องตรงกับธีมของเรื่องที่เขาถาม อย่างเช่นเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำหนัง เราก็อาจจะใช้สังเกตไม่ได้ยากนะนะ art appreciation ไม่ยากเนาะ filmmaking นะก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็จะทำให้คะแนนเราขึ้นเยอะพอสมควร เอาถัดมานะ body ที่ หนึ่ง เราพูดถึงเรื่องอะไรนะเราจะพูดถึงเรื่องของ literature กับ painting ก่อนเนาะนะมาดูกันเขาบอกว่า the age of literature and visual arts has been with humans since an ancient time นะก็คือ สองอย่างนี้มันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วล่ะ cave painting นะก็คือการวาดรูปนะในถ้ำโอ้นึกไปสมัยตั้งแต่แบบถ้ำในฝรั่งเศสเจอที่แรก was born thousands of years ago and literature has lasted for a hundred years if not more นะก็คือสองอย่างเนี้ยยาวนานมาก With their history นะด้วยประวัติศาสตร์ของมัน people automatically regard them as classics นะด้วยประวัติศาสตร์ก็เลยกลายเป็นว่ามันยาวนานมาก คนก็เลยว่าโอ้ยนี่ดีมาก classics นะ well known novelists and playwrights นะ novelist ก็คือนักเขียนนิยาย Playwright ก็คือนักเขียนบทละคร อย่างนี้ก็คือเป็นคำศัพท์ที่ตรงกรุ๊ปนะนะเขาบอกว่าชื่อของนักเขียนนักแต่งเพลนักแต่งบทละครเวที are frequently heard even in school subjects like language and art นะเราก็ได้ยินชื่อของคนพวกนี้อยู่ในวิชาเรียน Therefore นะดังนั้นดังนั้นนะ they are generally held in high esteem ก็เลยเหมือนกับได้รับการนะเหมือนกับมี high esteem ก็คือแบบคือคนพูดถึงมีความยิ่งใหญ่นะคะประมาณนั้นเนาะคำว่า esteem ได้บอกว่า confidence นะคะความมั่นใจเนาะอ่ะถัดมาทีนี้เรามาดูมั่ง film on the other hand นะ film on the other hand นะน้องๆอาจจะไม่คุ้นเคยกับการเอาตัวเชื่อมมาไว้ข้างหลัง subject แบบนี้แต่ใช้ได้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าในทางตรงข้ามเนี่ย film is perceived to be less important because it has just newly emerged นะหนังเนี่ยดูมีความสำคัญน้อยกว่าเพราะเพิ่งเกิดขึ้นมา Plus นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะ when people talk about movies, they usually think of blockbuster นะเวลาพูดถึงเนี่ยคนก็จะไปถึงพวกหนังที่แบบทำเงินอะไรเงี้ย There are countless of films that are produced just to make profit นะก็มีหนังเยอะแยะมากเลยที่ทำมาเพื่อทำเงินนะทำกำไร With the vagueness in plots and themes นะด้วยเค้าโครงเรื่องที่มันแปลกประหลาดเนี่ยนะคะ vague คลุมเครือนะ people do not even consider them as art คนก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นศิลปะ but only a channel of entertainment just to idle away time นะแต่เป็นวิธีการนะ idle away time ก็คือ kill time นั่นเองนะอ่ะนะถัดมานะ paragraph สุดท้ายและ conclusion แต่เราต้องบอกว่านะเราไม่เชื่ออย่างนั้นถูกปะ In my opinion นะในความเห็นของฉัน an importance of arts cannot be judged by how long they exist นะห้ามไปตัดสินใจโดยที่ว่ามันมานานหรือยัง Once again นะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราจะยกมาพูดก็คือ any kind of art that can achieve its goal to reflect culture and society can be considered influential นะก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันนะสามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมสังคมได้นะก็คือได้ทำหน้าที่ของการเป็นศิลปะแล้วนะเพราะว่า objective ของศิลปะคืออย่างนั้น Arts, just like everything, must evolve to remain vibrant นะก็คือศิลปะก็เหมือนอย่างอื่นแหละจะต้องมีวิวัฒนาการเพื่อที่จะ vibrant ก็คือยังดำรงอยู่ยังสามารถที่จะดำเนินได้ Movie is basically the later generation of literature and visual art combined นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ยนะก็คือเป็น generation ถัดมาของการเอานิยายมาทำเป็นภาพเคลื่อนไหว visual art นะความสวยงามทางด้านการวาดการวาง composition ทาง art เนี่ยเอามารวมกันก็กลายเป็นหนังนั่นแหละ so that it is easier for the audience to consume นะคนก็จะได้แบบเข้าถึงง่ายขึ้นไง ถูกป่ะ เพราะบางคนนี่ก็ไม่อ่านนิยายนะบางคนไม่เข้า museum แต่แต่ดูทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะดูหนัง ถูกป่ะ มันก็จะได้เข้าถึงง่ายขึ้น Some low quality movies are sure to exist นะก็มีหนังทั่วหลายเรื่องเลยแน่นอน มันจะต้องมีหนังแย่ๆนะ but so do literature and paintings แต่ว่า นะวรรณกรรมแย่ๆก็มีเหมือนกัน ภาพวาดแย่ๆก็มีเหมือนกัน Therefore นะน้องๆสังเกตดูนะ So do literature and painting เห็นไหมตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็น inversion นะ so นี่เจอปุ๊บนะผลักเป็น inversion อย่างนี้ก็คือมีเอ่อมี grammar range นะคะใช้ inversion นะเอามาสรุป therefore ดังนั้น it is unfair to claim that film is less important than other forms of art ดังนั้นมันก็เป็นการไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมที่เราจะบอกว่าหนังเนี่ยสำคัญน้อยกว่านะศิลปะประเภทอื่นๆนะเห็นไหมฮะตอนนี้เขียนได้ตั้ง สามร้อยสิบเอ็ด คำนะแล้วเรื่องฟิล์มเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราเนี่ยคิดไม่ค่อยออกนะมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เอาข้อสอบที่ไม่ค่อยได้ซ้อมมาทำกันนะน้องๆเนี่ยอย่างน้อยดูไปนะไม่ได้เขียนก็ก็ดีแต่ว่าก็ยังมีเรื่องในหัวเวลาสมมติไปสอบแล้วออกเรื่องนี้น้องๆจะได้เอาสิ่งที่ไปพูดไปในวันนี้ไปรีไซเคิลได้นะคะ เอาอย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่นะเราจะทำข้อสอบ writing นะก็เริ่มต้นสำคัญมากเลยต้องเขียน outline ทุกครั้งนะทุกครั้งนะเพราะว่ามันจะเป็นการจำกัดไอเดียของเรามาให้ out of scope แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะเขียนเนี่ยพอที่จะเพียงพอที่จะไป fill in สองร้อยห้าสิบ คำไหมนะสองก็คืออย่าลืมตอบให้ครบทุกคำถามค่ะ และทุกคำถามที่เขาถามนะจะต้องมี main idea แล้วก็มี supporting argument นะก็คือสิ่งที่มา support main idea ให้น่าเชื่อถือนั่นเองนะสามเขาไม่พลาดค่ะ grammar sentence structure อย่าลืมค่ะว่าจะต้องมีความหลากหลายด้วยนะสี่ค่ะ ใช้ศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะไม่ต้องยากก็ได้นะ แต่ต้องหลากหลายหน่อยหนึ่งนะสุดท้ายค่ะ bullet point ที่ ห้า อย่าลืมค่ะว่า word count ก็มีความสำคัญนะ มีน้องหลาย ๆ คนถามว่าแล้ว word count นับยังไง คือมี space นะเว้น space ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งคำอ่ะ cat นี่นะเป็นกี่คำเป็นสองคำอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเขียนให้ครบ สองร้อยห้าสิบ คำนะบวกเข้าไปนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเนี่ยเขียนมาจนชำนาญแล้ว เพราะว่าบางทีเนี่ยเราบอก สองร้อยห้าสิบ คำพอดีเนี่ยนะถ้าคำไหนที่มันแบบเหมือนกับคำที่ไปซ้ำกับเขาอะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะแบบเหมือนว่าไปเอาโจทย์เข้ามาเลยอย่างเงี้ยแล้วยกมาวางเงี้ยอย่างเงี้ยไม่นับนะคือเขาก็จะหายคำน้องจะหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนมาสัก สองร้อยหกสิบห้า คำนะถือว่ากำลังดีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่ก็คือกฎที่เราจะต้องจำกันเวลาเราจะเขียน writing แต่อย่าลืมนะคะว่า writing เนี่ยเป็นการคือเราจะอ่านเราจะทบทวนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราจะเขียนได้ดีก็ต่อเมื่อเราเขียนจริงๆเนาะนะถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆเนี่ย <coughs> นะจุดอ่อนคือการเขียน writing ก็นะก็แนะนำว่าต้องเขียนบ่อยๆ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครที่นะได้ซื้อคอร์ส IELTS All in One ไปนะเรียนที่บ้าน แต่ว่า writing เนี่ยเราจะต้องมาตรวจนะกับครูฝรั่งของเรานะก็จะมีทีมตรวจเนาะคือเป็นคุณครูตรวจการบ้านให้ส่งมาได้ตลอดอายุนักเรียนเลยนะคะแล้วก็ต่อตรวจให้นะคะรวมถึง speaking ด้วยนะคะสองตัวนี้ก็อยากให้น้องๆส่งการบ้านกันมา ใช้เวลาเป็นประโยชน์นะเรียนจบแล้วไม่ส่งการบ้านก็ยังเขียนไม่ดีหรอกเชื่อพี่นะคะต้องฝึกซ้อมเยอะๆ ซึ่งในหนังสือของเราเนี่ยมีโจทย์ให้น้องๆฝึกเยอะมากเลยทีเดียว เพียงพอต่อการที่น้องๆเนี่ยจะได้คะแนนดีนะคะ เอาโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะก็เจอกันสั้นๆสำหรับ Writing นะคะ เดี๋ยวจะเอาอะไรดีๆมาฝากนะกันอีกนะคะ ซึ่งก็จะไม่ได้มีพี่คนเดียวนะ จะมีทีมพี่ติวเตอร์ท่านอื่น มาช่วยช่วยกันนะคะ ในการที่จะนะให้ความรู้น้องๆนะให้เวลาที่อยู่ที่บ้านไม่ได้สูญเปล่าไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ